สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กรมควบคุมโรค ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล เครือข่ายลดบริโภคเค็ม และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ผลักดันนโยบายลดการบริโภคเกลือและโซเดียม เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดีภายในปี 2568 นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค เป็นประธานการประชุมผนึกกำลังความร่วมมือตามยุทธศาสตร์ การลดการบริโภคเกลือและโซเดียมในประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2568 เพื่อผลักดันแผนนโยบายยุทธศาสตร์ การลดการบริโภคเกลือและโซเดียม ตั้งเป้าให้ประชาชนร่วมมือกันลดโซเดียมในอาหารให้ได้30%เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดีจากการบริโภคเกลือและโซเดียมลดลง ทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวว่าโรคไม่ติดต่อหรือกลุ่มโรค NCD ประกอบไปด้วยหลายโรคหลักเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง รวมไปถึงโรคไตเรื้อรัง ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพสำคัญระดับประเทศ ขณะนี้ประชาชนบริโภคโซเดียมสูงเป็น 1.8 เท่าของปริมาณที่องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบเป็นปริมาณเกลือคือไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาต่อวันค่ะ
ตอนนี้เรามียุทธศาสตร์นะครับในการที่จะลดการบริโภคโซเดียมและเกลืออยู่แล้วนะครับ แต่เป็นยุทธศาสตร์ 5 ปี แล้วก็ตั้งเป้าที่จะให้มีประสบผลสำเร็จนะครับที่จะลดให้ได้ 30% นะครับ โดย ขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์สำคัญตั้งแต่เรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับ ไปจนถึงการสร้างความตระหนักรู้ของประชาชนนะครับแล้วก็การส่งเสริม เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆยกอย่างวันนี้เราก็มี salt meter นะครับเพื่อจะสามารถดำเนินการได้แล้วก็ไปผลักดันเรื่องกฎหมายในอนาคตนะครับเรื่อง เพดานการ ใส่เรื่องของเกลือหรือโซเดียมในผลิตภัณฑ์ในอาหารสำเร็จรูปนะครับ ทางด้านภาคประชาชนเองอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็กรุณาไปทำเมนูนะครับที่ลดเค็มลงแล้วก็ไปทำในผู้ประกอบการนะครับ จนที่สุดนะครับเราตั้งเป้าจะบรรลุวันนี้ก็ ให้เห็นว่าเดี๋ยวเราจะได้มีกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับการ ส่งเสริมนะครับเรารู้ว่า เค็มเนี่ยทำให้เกิดภาวะโรคต่างๆเพราะฉะนั้น เรามอตโต้ก็คง รสเค็มนะครับ อร่อยได้และยังสุขภาพดีเราคิดว่าเราทำได้นะครับจากการที่เราคุยกันวันนี้เพราะฉะนั้น ก็ฝาก ผมคิดว่าอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ตัวเราทุกคนนะครับ เรางดอาหารเค็มรสเค็มไปร้านอาหารสั่งเค็มน้อยสั่งที่บ้านทำเค็มน้อย ไปจนถึงนะครับ ผู้ประกอบการนะครับหรือว่าผู้ดูแลทางกฎหมายต่างๆครับอันนั้นก็เป็นเนื้อหาของการ ประชุมวันนี้ครับ
ทางด้านดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และรักษาการผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา สสส.ได้กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้ขอหยิบยกในเรื่องของแคมเปญใหญ่ ลดซด ลดปรุง ลดโรค ในโครงการลดเค็มลดโรค รณรงค์ให้คนไทยเห็นภัยร้ายจากการกินโซเดียมเกินมาตรฐาน ซึ่งเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์โจทย์หลายอย่างในชีวิตประจำวัน เช่น คนไทยส่วนใหญ่ชอบกินน้ำซุปทุกมื้ออาหาร จากอาหารประเภทแกงจืด ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ พะโล้ ข้าวมันไก่ และอาหารประเภทต้ม โดยไม่รู้ว่าน้ำซุปที่กินเข้าไปเป็นอันตราย เนื่องจากมีโซเดียมซ่อนอยู่ในวัตถุดิบอาหารต่างๆ สำหรับแคมเปญดังกล่าวนะคะ จึงเป็นการสื่อสารให้คนไทยปรับพฤติกรรมการกิน และเห็นถึงภัยร้ายจากโซเดียม ด้วยการลดการซดน้ำซุป น้ำผัด น้ำแกง น้ำยำในแต่ละมื้ออาหารให้น้อยลง เพื่อสุขภาพที่ดี
จากข้อมูลปัจจุบันจะเห็นว่าคนเนี่ยบริโภคโซเดียมเกินมาตรฐานนะครับองค์การอนามัยโลกแนะนำไว้ที่ 2,000 นะครับเราบริโภคกัน 3,600 นะซึ่งถือว่าเกือบ 2 เท่านะครับแล้วสาเหตุสำคัญก็คือไอ้โซเดียมตรงนี้อยู่ในน้ำปรุงนะครับเราเลยออกแคมเปญโดยใช้ฐานข้อมูลวิชาการนี้นะครับแคมเปญที่เราออกในสื่อตอนนี้นะครับชื่อว่าลดซดลดปรุงลดโรคนะครับเพื่อที่จะเห็นความสำคัญนะว่าถ้าเราลดการซดเนี่ยเราจะ ลดบริโภคโซเดียมไปได้ถึง 1,500 มิลลิกรัมนะครับซึ่งก็ช่วยได้เยอะนะครับนะฮะแต่ทั้งนี้ต้องมาดูอย่างอื่นด้วยนะครับดูเรื่องการปรุงนะครับเครื่องปรุงรสต่างๆที่เสริมเข้าไปนะครับซึ่งถ้าเราทำได้อย่างนี้นะครับเราจะลดปริมาณโดยรวมของการบริโภคโซเดียมแต่ละวันนะฮะแล้วก็จะลดการเกิดโรค NCD ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของคนไทยตอนนี้นะฮะทำให้เสียชีวิตถึง3ใน4นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับลองชม สื่อสารรณรงค์ของสสส.ที่จะเห็นได้ทั่วไปตรงนี้นะครับลดซดลดปรุงลดโรคครับ
ก็พวกเราก็ทราบกันดีนะครับว่าพวกเราทุกคนจะต้องออกมาพึ่งร้านอาหารนอกบ้าน แล้วก็รับประทานอาหารนอกบ้านเป็นส่วนใหญ่ บางคนแทบไม่ปรุงอาหารเลย ก็อยากจะให้ผู้ประกอบการทุกคนนะครับให้ความร่วมมือ มีเมนูลดเค็มเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคด้วย นี่คือสิ่งที่อยากให้ทั้งประเทศตระหนักเรื่องนี้ แล้วก็อยากให้พวกเขาเนี่ยรู้จักวิธีการปรับและเลือกใช้วัตถุดิบในการปรุง เพื่อให้ลดปริมาณการใช้เกลือและโซเดียมค่ะ